พี่น้องมากินต้มปลาคอนำกันเด้อพี่น้อง อันนี้กะข้าวไรเบอรี่ กินเพื่อสุขภาพนะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่บักปังเฮ็ดต้มส้มปลาคอพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง ปลาคอมีแต่ตัวใหญ่ๆ อยู่บ้านนอกเนาะกะขายบ่แพงเลยพี่น้อง โลละร้อยสามสิบ โลละร้อยห้าสิบ วันนี้ก็สิมาเอามดแดงไปใส่ต้มส้มปลาคอเลยพี่น้อง มีหลายเติบอยู่ อยู่นำใบมะกะทกรก อันนี้ก็เครื่องปรุงใส่หลายอย่างพี่น้อง อันนี้ก็คือมะกอก ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ มะเล่นเนาะ แล้วก็พริกสด สดสด อันนี้ก็สิเอาแต่น้ำปลาใส่ น้ำปลายี่ห้อนี้พี่น้อง เพราะว่าเกลือหน่อย แม่บอกปังจิเน้นเกลือหน่อยเนาะ เพื่อดูแลสุขภาพสามีเนาะพี่น้อง ปลากะตอนบักใหญ่โคโลคิเลพี่น้อง วันนี้ก็จะเอาผักใส่เด้อพี่น้อง อันนี้ก็ใบม่อน อันนี้ก็ใบกะเพรา อันนี้ก็ผักขะแยง ใบหอม พอใส่ผักหลายอย่าง มันจั่งบ่มีกลิ่นคาวเนาะ ต้มส้มปลาคอ นี่พี่น้องเอาผักลงแล้วบัดนี้ หอมหอม หอมกลิ่นสมุนไพรหอมมะกอก มากินต้มส้มปลาคอนำกันนะพี่น้อง อีแต่ตอนใหญ่ๆพี่น้อง อันนี้กะข้าวไรเบอรี่ กินเพื่อสุขภาพเนาะ ต้มปลาคอสดๆพี่น้อง กินหอมหอมหอม กินหอมผักกะแยง กับใบกะเพราเนาะพี่น้อง แซ่บอีหลีเลยพี่น้อง มดแดงใส่มะกอกเนาะ ใส่เครื่องหลายๆอย่างมันจั่งบ่มีกลิ่นคาวเนาะพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องแม่บักปังเด้อ ขอบคุณค่ะ